เอ้าคุณภูมิ
มิน
ไม่ว่าได้นะ
นี่มันขี่หลังอยู่นี่ เฮ้ย
เป็นทีหลัง
มันขี่หลังคอยาวนี่ คุณปู่มาช่วยจัดการทีเล็กหน่อย โอ้ยทีเล็กตัวนี้มันเก่งจริง อุ้ยสู้จนฉันหัวหมุนไปหมดเลยเนี่ยโอ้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 ยฉันหมุนเป็นพัดลมเลยเนี่ยโอ้ย อุ้ยฉันจะตกอยู่เลยเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย น้ำป้องกันทีเล็กจะจัดการฉันไม่ได้หรอก อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันทีเล็กหรือหมาเนี่ยมันกัดเก่งจริงๆเลย ฮะภูเขาไฟ
ภูเขาไฟระเบิด
ระเบิดตึม
โอ้
ไดโนเสาร์หนีแล้ว
นี่
เอาเร็วไดโนเสาร์หนีแล้วหนีหนีหนีน้องภูมิพาไดโนเสาร์หนีแล้ว
รีบอกกองอันนะ
Mystery Box
น้องภูมิป๊าป๊าสั่งมาให้แล้ว
ว้า
โอ้ทำไม
ว
มันใหญ่จังเลยอ่ะไม่มี
เอา
ลองแกะสิลองแกะลองแกะ
อะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้เนี่ยป๊าสั่งมาไปยังไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ข้างใน
อ้าว เราจะรู้ได้ไงอ่ะ
แกะเลยไหม
แกะเลยสิ
Are you ready?
Let's go!
โอ้ย
ไปไหนเนี่ย จ้าง10เล่นล้านแหละ
น้ำปวดออกไป
น้องภูมิได้ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย ในการถ่ายแต่ละคลิปเนี่ย
15%
อีน่าแต่แสนโอ้โห
ค่าตัวแพงนะเนี่ย
ยืน ยืน
อะไรอ่ะ
ว่าอะไร
อันนี้ไม่มีอ่ะ
นี่อันนี้มันคืออะไรอ่ะทำไมมันหนักจัง โอ้ my god โอ้ย
โอ้ยห่อมันแน่นหนามากเลยอ่ะ
ว้าว โอ้
โอ้โห
หนังสือ ทำไมหนังสือมันใหญ่จังเลยอ่ะ อ้าวมันมาดูชงหน้า
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันเป็นไดโนเสาร์
ไอ้นี่ ไดโนเสาร์กับอะไร
ไดโนเสาร์จะ
ก่อสร้าง
ต่อท่าเตะ
Construction Site กับ Dinosaurs Park โอ้
โอ้
Building
บิวดิว
Magnetic Playset
ดิวดิว
เนชิ
Dinosaur Magnetic Playset
ไดโนเสาร์
ในหันหลังให้ป๊าป๊าดูซินี่ป๊าป๊าข้างหลังมันมี
เช็ค
เอ๊ะมีอะไรเนี่ย
รูปอย่างนี้ด้วยนะ
โอ้
มี เรื่อง
น้องภูมิมันเป็นแม่เหล็กนะเนี่ย
มันเป็นเรื่องแบบจริงๆด้วยแต่เรา
เอ๊ะแล้วเราจะเล่นกันยังไงเนี่ย
แกะเลยไหม
ไม่รู้
ต้องแกะดูแล้วมั้งเนี่ย
แกะอันไหนก่อน
จะนี้
เปล่ายิงฉุบก่อนใครคนเลือกยัง
ยังยิงจะตาปันจุบไปมีได้
มา มีชนะ
อันนี้ชนะ
มามีเลือกไดโนเสาร์
แกะไดโนเสาร์ก่อนไหม
เอาสิเนาะ
เก็บไว้ก่อนมา น้องภูมิเราใช้คัตเตอร์เองได้ไหมลูก
ไม่ได้
ทำไมครับ
ฮาวาหรือมาเจ็บมือ
อ๋อเรายังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหม
ใช่ฮาวานี้จะเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ผู้ใหญ่ถึงจะใช้คัตเตอร์ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
น้องภูมิบอกเพื่อนๆด้วยนะ ว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ห้ามใช้คัตเตอร์นะครับ
ค่ะเปิดดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
หนึ่ง
สองสามเปิดเลยว้าว
อุ้ยอะไรเนี่ย
ว้า
สติกเกอร์ไดโนเสาร์
ว เฮ้ย เฮ้ยภูมิมันแกะออกมาได้
เหรอ
มีไข่ด้วยนี่ไง มันเป็นแม่เหล็ก
เฮ้ยเป็นแม่เหล็ก
มันเอามาแปะได้ ไหนคอยาว
เดี๋ยว นี่คือยาว
แกะให้ไหมนะภูมิลองแกะออกมาสิครับ
นี่มันมีดูสิมันจะมันอยู่ตรงนี้
คอยาวอยู่กับคอยาวไหมดีไหม
ดีชีนี่
แกะใกล้เสร็จหรือยังครับ น้องภูมิชอบตัวไหนที่สุด
ชอบตัว
มามีเดาว่าน้องภูมิชอบตัวนี้ที่สุด
เหรอ
หรือเปล่า
มันเหมือนชีวิตเลยอ่ะ
ก็มันเป็น T-Rex ไง
คือคิดว่าฉันจะไปยินเลยมี
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาเล่านิทานกันพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในยุคดึกดำบรรพ์
ตุ้ม
ที่มีไดโนเสาร์
ตุ้ม
คลองโล
ตุ้ม
ก
บอกฉันคือได้คือชาวงานดี
ตัวอะไรเนี่ย
ได้ชีวิต
T-Rex ไหนหันไปให้ดูซิ T-Rex หน้าตาเป็นยังไง
ไหนทีเล็ก
เนี่ยชีวิตตัวใหญ่มากเลย
โอ้
ไหนคอยาวตัวพ่อหายไปไหนนะ
อยู่นี่
ตัวแม่ล่ะนี่ไงตัวแม่หรือเปล่า
ใช่
ไหนพาไปหาสิ ตุ๊ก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 
แต่พรานตาอ้อยทำไมฉันบินไม่ได้เนี่ย
สวัสดีจ้ามาแล้วแปะเลย
อันนี้เราจะไปเอง เดี๋ยวนี่ลูก
คร
นี่ลูกัเอาวังวิ่งอยู่
บ
เฮ้ยมีไตรเซราทอปส์ด้วยใช่ไหม
ยายไป
ไตรเซราทอปส์ไปใส่สิไตรเซราทอปส์อยู่ตรงไหนลูก
อยู่ตรง
ไตรเซราทอปส์มันอยากกินต้นไม้อ่ะเอาไปให้มันกินหน่อยสิ
เหรอ เอามาให้แต่มันจะแต่ต้นไม้จะอยู่นี่แต่เขาอยากตีต้นไม้อ่ะ
ยำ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 
เอาไว้ตรงปากมันนี่เอาไว้ตรงปากคอยาวนี่
นั่นแหละเขาอยากต้นไปเดินมาเอง
คอยาวบอกเฮ้ยฉันอยากกินต้นไม้ฉันก็เลยเดินไปฉันเป็นคอยาวที่แก่แล้ว
ฉันคือ ชีวิตฉันจะไปเด้อ
โอ้ยทีเล็กมาทำไงดี
ยำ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 
หนีดีกว่าหนีหนีหนี
หนีหนีหนี
ยำยำเดี๋ยว
หนี
โอ้ย
ฉันจะจิ้มเดี๋ยวฉันจะจิ้ม ฉันจะจิ้มลูกยำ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 อร่อยจัง
โอ้ ทีเล็กเป็นสัตว์ที่ดุร้ายหรือเปล่า
แต่ทีเล็กทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันมีหนามอยู่เต็มตัวเลยเห็นไหม
ตุยตุยตุย แต่ฉันมีหนามด้วยฉันมีหนามเพราะว่าฉันไม่ตายหรอก แต่ฉันจะเอาไป เดี๋ยวเพื่อนฉันที่ตับจะให้ฉันเลยนะ ได้เลยฉันเดี๋ยวรีบจัดการให้
ไม่ไม่ไม่เราต้องไปช่วย มีตัวไหนช่วยได้บ้างเนี่ย
ตอนนี้แต่
ฉันบินอยู่บนฟ้า กำลังจะหาของกินที่อยู่บนดิน
ดุย ดุยดุยฉันคือชีวิตลูกฉันจะไปกัด ตามตะตอนมัน
ป๊าอยากรู้ raptor นี่ตัวไหนเนี่ย raptor อ่ะป๊าดู raptor สิ
ไหน
เนี่ยมีหนาม
raptor
มันมีหนามอ่ะ
นี่แน่ต่อสู้กับทีเร็กซ์
raptor เป็น ไดโนเสาร์ที่วิ่งเร็วมากเลยนะ นี่ raptor
เดี๋ยวฉันจะโดนมันกินเลย
อุ้ยขึ้นบนฟ้าเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวมันจะกินคอยาวเลย
กำลั งจะเดินขึ้นภูเขาไงไปภูเขาไฟ
ไหนเอานกไปบินบนฟ้าที่โหนบ้านตรงนู้นบ้าง
ตรงนั้น
น้องภูมินี่มันเป็นอาหารของใครเนี่ยในต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้ของ คอยาว
ตัวไหนลูก
ไข่ของเนี่ยไข่
ไหนไข่ เฮ้ยไข่มันกำลังจะแตกน้องภูมิ
ไข่ของตัวไหนอะ
เหรอ
อุ้ย
ไข่มันกำลังจะแตกแล้วเร็วดูซิมันจะมีอะไรออกมาจากไข่
นี่
ลูก
มีลูกออกมาหรือยัง
ออกมาแล้ว
อ้าวลูกออกมาลูกเป็นไตรเซราทอปส์เร็วลูกออกมาลูกออกมาจากไข่
ลูกมาจากใครฉันมาลูกสาวรักแม่ตรงนี้ครับบ๊ายบาย
โอ้โห อยู่กันหนาแน่นมากเลยนะเนี่ย
อยู่เป็นครอบครัวใหญ่เชีย
เอ๊ะ แต่ในน้ำไม่เห็นมีตัวอะไรอยู่ในน้ำเลยอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยมันมีตัวที่อยู่ในน้ำได้นะ
ตัวที่อยู่ในน้ำมีตัวไหนบ้างเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
เดี๋ยวใส่เข้าไปในน้ำสิ นี่น้องภูมิตัวนี้มันอยู่ในน้ำ
ตอนนี้มันอยู่ในน้ำอ่ะ
ใส่ไปในน้ำสิ
อันนี้ตัวนี้คุ้นๆนะเนี่ย ตัวอะไรตัวนี้ชื่ออะไร
ชีวิตลูก
อยู่เล็กลูกเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอภูมิ
โอ้
เฮ้ยมันมีว่าตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะหมามิชอบ
จ้ะ
นี่
อันนี้เหลืองและเหลืองสีและเหลืองและ
อ้าวมันอยู่บนเขาภูเขาไฟนะเดี๋ยว
กำลังปีนขึ้นไป
เอ้ยมันปีนน้องภูมิเอาปีนอีกดิเอาตัวไหนไปปีนอีก
เหลืองมาเบอร์นะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะระเบิด
ใช่แล้วเสร็จแล้วต้องมันหลบมัน
เอา เดี๋ยวมันจะระเบิดแล้วทำไงอ่ะ
นี่น้องภูมิ
แล้ว
ตัวนี้มันอยู่ในน้ำลูก
เหรอ
น้องภูมิดูดินะแปะมาอยู่ข้างนอกยังได้เลยเห็นไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันจะจริงรังก็ไปกิน น้ำจะจิกหางมันให้ขาดเลย
เหรอ
เ
นี่อยู่ด้วยกันนี่เพื่อนกันนี่เพื่อนกันเอ้าน้องภูมิ
มิน
ไม่ว่าได้นะ
นี่มันขี่หลังอยู่นี่เฮ้ย
เป็นทีหลัง
มันขี่หลังคอยาวนี่
โอ้ยฉันอยากขี่หลังคนยาวจังเลย
ขี่หลังคอยาวเลยเนี่ย
แต่ฉันอยากขี่หลังคนนี้มากเลยอ่ะขอชี้หน่อยนะ
เอ้า
อ้าว
ขี่หลังกันได้ด้วยเหรอเนี่ย
ฉันจะโดดกัดมันให้ขาดล้อมหยับ หยับหยับ มีดูทีมา มันฉุกมากเลยนะ
นี่ตัวนี้เดินไต่ขอบฟ้ามาเลยนะ
จิ๊บ
บ้านไดโนเสาร์มีแต่ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย
และแต่มันไม่มีคนมาเที่ยวเลยอ่ะ
เป็นคนดูแล ไดโนเสาร์พวกนี้
อ้าว Dino Park คนนี้เป็นคนดูแล Dino Park เหรอ
ว้าว
มีเจ้าหน้าที่อุทยานเอาอาหารมาให้ไดโนเสาร์ด้วย ใช่
น้องภูมิ อยู่มาวันหนึ่ง
ถ้ามีชีวิตมา
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟระเบิด
ระเบิดตึม
อ้าว
ไดโนเสาร์หนีแล้ว
นี่
เอาเร็วไดโนเสาร์หนีแล้วหนีหนีหนีน้องภูมิพาไดโนเสาร์หนีแล้ว
อ้าวเดี๋ยวได้ชาวนี้แล้ว
หนีแล้วบิน
เดี๋ยวพามันย้ายไปอยู่ของอื่นเร็ว
นี่ป๊าป๊าจะหนีหมดแล้วนะ
โอ้ยตรงนี้เหลือเต็มเลยทำไงดี
ยอมตายไป
นี่อยู่ในน้ำก็ต้องหนีเหมือนกัน
โอ้เอาไข่ออกไปด้วย
เพราะลาวามันลงมาในน้ำ
อ้า
เราช่วยกันน้องภูมิช่วยกันแล้วช่วยกันแล้ว
ยอมตายไป ไม่เอาเอามาเอามา
อพยพไดโนเสาร์เสร็จแล้ว
แต่เดี๋ยวเราจะเอาไป แต่ตรงนี้
หลังจากภูเขาไฟระเบิด ก็ทำให้ไดโนเสาร์หายไปจำนวนมาก
คนดูแลสวนมาดูเหลือไดโนเสาร์แค่ไม่กี่ตัวเองระเบิด
เราต้องช่วยกัน
แล้วก็บาดเจ็บ
เพาะพันธุ์ไดโนเสาร์ขึ้นมาใหม่ให้ได้
ช่วย
ตาย
เราไปช่วยเพาะพันธุ์
ได้ไหม
ได้
ไดโนเสาร์กันดีกว่าน้องๆ
เดี๋ยว ฉันจะช่วยตัวเล็กก่อน
เย
นี้่ช่วยกัน
เ
นี่ไงเห็นไหมพอภูเขาไฟสงบเราก็ต้องมาช่วยรักษาไดโนเสาร์ที่ได้รับบาดเจ็บและเพาะพันธุ์ให้มีไดโนเสาร์เยอะแยะเหมือนเดิมโอเคไหม
โอเคมันไม่รู้จะได้แต่คนตายแล้ว
โอ้ไม่
ขอบคุณมากนะครับน้องภูมิที่ช่วยเรา อุ้ยฉันกินต้นไม้อร่อยจังเลยมีความสุขจังเลย เฮ้ยทีเล็กมา
ฉันอยากกินต้นไม้ยำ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 
ไงดี เฮ้ยทีเล็กมามันจะกินฉันหรือเปล่า
เขาจะไปกิน
อ้ายหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยอย่าทำฉันเลย
เดี๋ยวฉันจะกินขายำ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 
โอ้ยฉันต้องปีนภูเขาไฟขึ้นไปแล้วเพื่อหนีทีเล็กโอ้ย ฉันมาแล้วฉันมาช่วยพ่อของฉัน
อยากให้จะกินลูก
ฉันจะมากัดกับทีเล็กฉันสู้ได้ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดกันอุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันสู้ไม่ได้เลย
ยำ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  ยำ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  ตายเลยอ่ะ
โอ้โหสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครสู้ทีเล็กได้
เฮ้ย
ก็เลยเรียกคุณปู่ คุณปู่มาช่วยจัดการทีเล็กหน่อย โอ้ยทีเล็กตัวนี้มันเก่งจริง โอ้ยสู้จนฉันหัวหมุนไปหมดเลยเนี่ยโอ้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 ยฉันหมุนไปพัดลมเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมทีเล็กตัวนี้มันเก่งเหลือเกินโอ้ย โอ้ยโอ้ยฉันจะตกอยู่เลยเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย
แต่เขาจะกินลูกเนี่ยเขาจะกินมันยำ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 
โอ้ย โอ้ยนอนกองกันหมดโอ้โหทีเล็กกินทุกอย่างเลยเนี่ย ทำยังไงถึงจะสู้ทีเล็กได้เนี่ย ไม่มีทางสู้ทีเล็กได้เลย
เดี๋ยวตาแหวะ
นี่ อ้าวตายแล้วตัวดำปีเลยโอ้ย ตายแล้วตัวดำปีเลยอ๋อถ้าตายแล้วจะเป็นตัวดำปีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ตายแล้วตัวดำปี
ใช่ ไดโนเสาร์
ฉันเป็นไดโนเสาร์ที่ มี หนามป้องกันทีเล็กจะจัดการฉันไม่ได้หรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันทีเล็กหรือหมาเนี่ยมันกัดเก่งจริงๆเลย ฮะ ทีเล็กหรือหมาเนี่ยอะ โอ้ยกัดเก่งอย่างกับหมาเลย
ยอมตายแหวะ
และไดโนเสาร์
วิ่งไม่ทันเลย
ทุกตัวก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
อาบ้าดูติเจ๊ติถ้าเตะชีวิตกับตีนก้อนหิน จ่อจุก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 จ่อ